ขอมึงไอ้เหี้ยเพจ มึงเอาไปลงแทนที ว่าพี่น้อง ขอร้องอย่าฝากคนมาเยอะ นะพี่น้อง อย่าฝากกันมาเยอะ เรามีเวลา ตั้งแต่วันพรุ่งนี้จนถึงวันอาทิตย์ที่ 26 พี่น้องเรามีเจ้าหน้าที่ของเราแล้ว ต้องตัดคิวแล้วเพราะว่าลูกศิษย์ผมเนี่ย ที่วัดเนี่ยเขาเห็นผมจะตายหาวันนี้ ข้าวกินครั้งเดียว 10 โมงกว่าแล้วเซ็นตลอดเลยเพราะพี่น้องมาเยอะเกินไปผมเป็นคนเป็นห่วงพี่น้อง กลัวพี่น้องจะเสียเวลา เหนื่อยทนเอา และปวดมาก เซ็นไป800กว่า ลายเซ็น800กว่าลายเซ็นวันนี้2อย่างทั้งรูปและจาน โคตรทรมานที่สุดในชีวิตตั้งแต่เกิดมาไม่มีทรมานมากเท่านี้ที่เซ็นให้พี่น้องทุกครั้งยังไม่เท่าวันนี้ เพราะทุกคนก็จะกลับบ้านทุกคนก็จะกลับบ้านแล้วฝากของมาเยอะมาก จึงขอบอกพี่น้องว่าวันหนึ่งเดี๋ยวนี้เราตัดแค่200 ชิ้นเท่านั้นเอง ก็คือ100 คน100 คนคนละ2 ชิ้นของตัวเองหรือของฝากได้ชิ้นหนึ่ง ดังนั้นใครมาเช้าเราให้คิวเสร็จเรียบร้อยพอครบ100 คนตัดเพื่อรักษาชีวิตอาจารย์ นี่ลูกศิษย์บอก นี่คือลูกศิษย์บอกใช่ไหมพวกมึง แล้ว ดังนั้นเนี่ย ขอพี่น้องจงรู้ว่าถ้าตัวเองมาสายก็รออีกวันหนึ่ง ถ้ารอไม่ได้ ก็ฝากคนอื่นใหม่ นะพี่น้องนะเอาตามนี้นะอย่าโกรธกันนะผมจะตายหาแล้ว พี่น้อง มาเร็วเข้าคิวครบ100จบวันนั้นกลับบ้านไปก่อนไปไหนก็ไปอีกวันมาใหม่ เอาตามนี้นะพี่น้องนะ อ้าวมึงลงหน่อย อ้าว